รู้ไหมแอปพลิเคชันหรือบริการออนไลน์ที่เราเคยสมัครไว้ ถึงแม้ว่าเราจะลบแอปไปแล้ว แต่ถ้าไม่กดยกเลิกแล้วก็เราอาจจะต้องเสียตังค์ไปเรื่อยๆนะ รู้สึกเสียดายตังค์ขึ้นมา เราขอเงินคืนได้ไหม มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น เท่านี้เราก็ยกเลิกได้แล้วไม่ต้องเสียตังค์รายเดือนทุกๆเดือนแล้วค่ะ ใครเป็นบ้างคะที่เคยสมัครแอปพลิเคชันหรือบริการรายเดือน แล้วไม่รู้จะกดยกเลิกตรงไหน หรือว่าเช็คที่ไหน หรือบางทีเนี่ยเราดาวน์โหลดมาเป็น 10 แอปเลยแล้วกดลบไปแล้ว แต่ทีเนี้ยเราต้องดาวน์โหลดมาใหม่เพื่อเช็คเลยหรือเปล่า ไม่ต้องค่ะ มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น แล้วก็สามารถดูได้ในที่เดียว โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดมาทีละแอปแล้ว มาเริ่มกันที่ผู้ใช้งาน Apple กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็กดไปที่ Setting แล้วก็เข้าไปที่ Apple ID ของเรา จากนั้นกดที่ Subscriptions แล้วมันก็จะขึ้นรายการบริการหรือว่าแอปพลิเคชันที่เราเคยสมัครไว้ รวมถึงที่มันกำลัง Active อยู่นะคะ หรือว่าที่หมดอายุไปแล้ว ถ้าเป็นแอปทดลองใช้เนี่ย เราก็สามารถที่จะกดไปที่แอปพลิเคชันนั้น แล้วก็กด Cancel Free Trial ได้เลย ในขณะเดียวกันถ้าเป็นแอปที่เสียตังรายปีหรือรายเดือนก็จะมีให้กด Cancel Subscriptions จากนั้นก็กด Confirm เท่านี้แล้วก็ยกเลิกได้แล้วไม่ต้องเสียตังรายเดือนทุกๆเดือนแล้วค่ะ แต่ถ้าเราอยากกลับมาใช้แอปรายเดือนที่เรายกเลิกไปแล้วนะคะ ก็ไปดูในส่วนของ Inactive ตรงนี้ค่ะ เลือกแอปที่เราต้องการใช้ แล้วก็กด Renew เท่านี้ก็จะกลับมาใช้บริการแอปพลิเคชันนั้นได้แล้ว พูดง่ายๆก็คือถ้าเราพร้อมที่จะจ่ายตังรายเดือนเมื่อไหร่ก็กด Renew ได้เลยค่ะ แต่ถ้าบังเอิญเรากดซื้อแอปพลิเคชัน หรือว่าบริการรายเดือนไปแล้ว ทดลองใช้จริงแล้วรู้สึกว่ามันไม่จึ้งจริงเนี่ย รู้สึกเสียดายตังค์ขึ้นมา เราขอเงินคืนได้ไหม เราสามารถขอเงินคืนได้ค่ะ แต่ว่าต้องทำการยกเลิกการสมัครตามวิธีที่บอกไปเมื่อกี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์ reportaproblem.apple.com แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Apple ID ของเรา จากนั้นก็เลือกขอรับเงินคืน รวมถึงเหตุผลที่เราต้องการขอเงินคืน แล้วก็กดถัดไป กดเลือกแอปพลิเคชันหรือบริการที่เราต้องการขอเงินคืน แล้วก็กดส่งให้ Apple เอาข้อมูลของเราเนี่ยไปประเมิน และเขาก็จะแจ้งผลให้เราภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งระหว่างนั้นนะคะ เราก็สามารถทำการเช็คสถานะการขอเงินคืนได้ โดยกดไปที่ตรวจสอบสถานะการเรียกร้อง หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ reportaproblem.apple.com/status ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกเคสนะคะ ที่จะขอเงินคืนได้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของ Apple ล้วนๆเลยค่ะ และสำหรับผู้ใช้ Android นะคะ ก็สามารถยกเลิกการสมัครแอปพลิเคชันเสียตังค์รายเดือนได้เหมือนกันค่ะ ขั้นแรกนะคะก็เข้าไปที่ Google Play Store จากนั้นกดที่วงกลมรูปโปรไฟล์ตรงนี้ แล้วก็กดเลือก Payments and Subscriptions แล้วก็กด Subscriptions มันก็จะขึ้นรายการที่เราได้ subscribe เอาไว้ ทีนี้ถ้าเราอยาก unsubscribe ตรงไหนก็กดไปที่แอปพลิเคชันนั้น แล้วก็กด cancel subscription หรือในกรณีที่เราได้กด cancel หรือว่ากดยกเลิกผิดไป เราก็สามารถกด resubscribe ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเผลอค่ะเผลออีกแล้ว เผลอซื้อแอปพลิเคชัน หรือว่าบริการรายเดือนไปแล้วใช้จริงมันไม่ชอบ สามารถที่จะกดขอเงินคืนได้ขั้นแรกนะคะ เข้าไปที่ Google Play Store แล้วก็กดรูปโปรไฟล์ตรงนี้เหมือนเดิมเลย กด Payment and Subscription แล้วก็เลือก Budget and History จากนั้นก็จะมี list application ที่เราได้ซื้อเอาไว้นะคะ เราก็เลือกไปเลยอันที่เราต้องการ refund แล้วก็กด refund จากนั้นก็กด confirm ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากเลยนะคะ สามารถติดตามอ่านรายละเอียดได้ที่ www.it24hrs.com สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ